ช่วงน้ำท่วมก็จะเริ่มจะเห็นผลิตภัณฑ์บริษัทนี้เข้ามาเมืองไทยบ้าง SCG เอามาแวบหนึ่งหมายถึงมาช่วยนะครับ <laughs> ไม่ได้มาขาย ก็คือไอ้เรื่องแบบเขาเรียก LifeStraw ครับไอ้ที่แบบตอนน้ำท่วมแล้วน้ำมันเน่าหรือมันไม่ไม่ใช่เน่าหมายถึงน้ำมันสกปรกอะไรเงี้ยก็คือดูดน้ำใช่ไหมครับก็คือเป็นเครื่องกรองน้ำแบบดูดแล้วเหมือนโดเรมอนนะครับดูดแล้วน้ำสะอาดเลยเป็นไมโครสองไมครอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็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 อันนี้ก็เป็น solution หนึ่งที่ตอนนี้ก็ commercially viable ทั้งในใน South South Asia ใน South Africa นะครับหรือแบบอีกบริษัทหนึ่งทำ อ่าเขาก็เขาก็เพราะว่าเนี้ยอันนี้คือ incubator เด็กใช่ไหมครับ ไอ เครื่องอบเด็กอะครับ ซึ่งซึ่งไออบเด็กเนี่ย เด็กก็ก็หลายๆโรงพยาบาลทั่วทั่วโลกเนี่ยครับ หรือแม้แต่เมืองไทยในโรงพยาบาลห่างไกลหน่อยก็จะพบว่าเครื่องอบพวกนี้คือซื้อมาแป๊บหนึ่งมันก็พังใช่ไหมครับ แล้วอุปกรณ์มันก็จะแบบ sophisticate มากซับซ้อนมากก็ซ่อมไม่ได้ครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ก็จะวางๆไว้อยู่ตรงนั้น <laughs> ยิ่งยิ่งโรงพยาบาลห่างไกลก็ยิ่งซ่อมไม่ได้แต่เขาก็ค้นพบว่า ในหลายๆประเทศที่มันกำลังพัฒนาทั่วโลกเนี่ยครับไม่ว่าจะห่างไกลแค่ไหนอย่างอย่างน้อยต้องมีแบบ รถกระบะครับ คือที่ไหนก็มีรถกระบะอะไรอย่างเงี้ยครับยี่ห้อแตกต่างกันไปครับเขาก็มีบริษัทที่ไปทำ ไปทำ solution เครื่องอบเด็กที่ทั้งหมดเนี้ย สร้างจาก คล้ายๆถ้าเสียก็คืออุปกรณ์ซ่อมทุกอย่างเนี่ยเอามาจากถอดออกมาได้จากรถกระบะครับ เพื่อที่จะทำให้เพราะเขารู้เขารู้อยู่แล้วว่าทุกคนซ่อมรถกระบะได้ นะครับแล้วก็อุปกรณ์ก็จัดการได้ก็คือเป็นก็คือสามารถโมเดลวันนี้แล้วก็ขยายไปได้พอสมควรอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง เล็กๆของเทรนด์ที่มันกำลัง เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับเมืองไทยก็จะมีอย่างอย่างดอยตุงเองก็เป็นบริษัทนะครับที่แยกออกมาจาก มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะครับซึ่งพยายามจะพัฒนา คุณภาพชีวิตของของคนบนดอยแต่ว่าทำผ่านเรื่อง trade นะครับแล้วก็ทีวีบูรพาแล้วก็อีกหลายๆที่นะครับ ก็ก็เป็นกระแสนะครับ ซึ่งก็นำมาสู่อีกกระแสหนึ่งที่ที่ใหญ่มากนะครับก็ ครึ่งแรกใกล้จบแล้วนะครับ ก็กระแสใหม่ อันหนึ่งที่ใหญ่มากเขาเรียก Hybrid Value Chain นะครับก็คือการ เอา value chain หรือว่าเอาความสามารถของภาคธุรกิจขนาดใหญ่กับ เอส อี หรือว่า Social Enterprise ที่ว่าไปตะกี้นะครับหรือว่าพวก เอ็น จี โอ บางที นะครับมาร่วมกันเพื่อที่จะ สร้าง สินค้าและบริการใหม่ที่มันสามารถที่จะขยายแล้วไปแก้ปัญหาสังคมได้อย่างกว้างขวางหรือปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างกว้างขวางนะครับเพราะเขาก็มองว่าบริษัทใดๆโดยเฉพาะบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยบริษัทจดทะเบียนอย่างเงี้ยครับก็คือ มีสเกลสูงมากคือมีความสามารถใน operation แบบมหาศาลนะครับสเกลดีมากขณะที่ กิจการเพื่อสังคมหรือ เอ็น จี โอ บางทีมันมี solution ที่ที่มันอยู่ใน access หมายถึงว่ามีมี access กับกลุ่มคนที่ที่บริษัทจำนวนหนึ่งอาจจะเข้าไม่ถึง หรือมี innovation ใหม่ๆที่ที่จะแก้ปัญหาสังคมสิ่งแวดล้อมโดยใช้โมเดลทางธุรกิจได้นะครับแต่มันก็แต่พวกนี้ก็จะสเกลไม่ออกนะครับ ก็เอามา partner กัน ก็เกิดเกิดโมเดลจำนวนมากขึ้นมาครับอย่างอย่างจะมีเรื่อง เมืองไทยเรียกบ้านมั่นคง <laughs> นะครับแต่ว่าเมืองนอกเรียก low income housing ก็คือบ้านสำหรับคนรายได้ไม่สูงมากนะครับ ซึ่ง ซึ่งหลาย ๆ ที่ก็ค่อนข้างน้อยอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งอย่างในหลาย ๆ ประเทศในยุโรปเอ่อในในยุโรปก็เริ่มมีแล้วนะครับ แล้วก็ใน ลาตินอเมริกาหรือในอินเดียในอะไรเงี้ยเขาก็พบว่าจริง ๆ มันมีโครงการของ non profit หรือว่าของ กิจการเพื่อสังคมเนี่ยที่แบบเขาก็ทำเรื่องบ้านมั่นคง ก็คือว่าสร้างบ้านสำหรับคนมีรายได้น้อย แล้วก็ดึงชุมชนเข้ามาร่วมจัดการเนี่ยครับเพื่อลด cost ต่างๆเนี่ยจนสามารถที่จะ ทำได้เป็นแบบ สามสี่ร้อย หลังคาเรือนต่อพื้นที่ครับซึ่งจริงๆเมืองไทยก็มีนะครับ ก็คืออย่างชุมชน บางบัวนะครับที่ที่เป็นสลัม ใน บางบัวนะครับ ก็เขาก็เขาก็ทำนะสามสี่ร้อยหลัง แล้วก็ทำเป็นระบบกู้ยืม แล้วก็ เอ็น พี แอล ไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ ก็ทำสำเร็จนะครับ แต่พวกนี้คือปัญหาของประเทศเหล่านี้ก็คือว่ามันมีคนที่ต้องการ บ้านราคา ไม่แพงแต่ว่าดีเนี่ย สำหรับคนรายได้น้อยระดับหนึ่งเนี่ยครับก็คือแบบโดยเฉพาะแรงงาน นะครับจำนวนมหาศาลเลยจะสเกลยังไง ก็มีการ partner โครงการที่สำเร็จพวกนี้กับธนาคารนะครับกับ developer หรือ real estate developer ที่ที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็แล้วก็สร้างโปรแกรมขึ้นมานะครับ ซึ่งสามารถขยายเอา insight ของทั้งสองส่วนมามารวมกัน แล้วก็สามารถที่จะขยายกลายเป็นโครงการลงทุนที่สร้างรายได้และมีมูลค่ากว่ากว่าเป็นร้อยล้านเหรียญเลยนะครับ แล้วก็สามารถสร้างบ้านได้เป็นแบบเป็น อย่างอย่างที่ข้างล่างนี่เป็นตัวอย่างของอินเดียนะครับ ก็ เจ็ดพันห้าร้อย หลังคาเรือนนะครับ ซึ่งอย่างนี้มันก็มีโจทย์ทำแล้วก็เทรนด์นี้เริ่มเริ่มเยอะๆเนี่ยคือใน South Asia ใน South America แต่เทรนด์เนี้ยตอนนี้กลับเข้าไปที่ยุโรปอะครับ ในอังกฤษในสเปนตอนนี้ครับเทรนด์นี้ใหญ่มากๆ ก็คือว่าสร้างบ้านสำหรับคนที่รายได้น้อยหรือว่าคนตกงานหรือว่าคนที่อย่างเงี้ยนะครับ ก็แต่ว่าคุณภาพดีอะไรดีนะครับ แล้วก็แล้วก็กลับมาที่ ตอนนี้ที่กำลังฮิตอยู่ในอีกที่หนึ่งก็คือที่เกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับ เกาหลีกับญี่ปุ่นโดยเฉพาะเกาหลีนะครับ ตอนนี้มันเกิดปรากฏการณ์ที่ว่าที่ดินมันแพงแบบ ในในเมืองโซลอย่างเงี้ยครับ ถ้าใครไปเที่ยวก็คือมันที่ดินมันแพงจนแบบ อย่างไอ้เพลงกังกังนำมันก็ <laughs> กังนำสไตล์มันก็พูดเรื่องประมาณนี้นะครับว่ามันแพงจนคนรุ่นใหม่ไม่มีทางที่จะคิดจะซื้อแม้แต่คอนโดได้ในเมืองนะครับ มันแพงเกินไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ ก็คล้ายๆญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผลก็คือก็เลยเกิดการ redevelopment เมืองใหม่ โดยใช้โมเดลคล้ายๆอย่างเงี้ย นะครับจำนวนมากขึ้นมาครับ ซึ่งเมืองไทยก็น่าสนใจว่า เอ๊ะทำไมบ้านมั่นคงบ้านเอื้ออาทรมันต้องเป็นหน้าที่รัฐบาลอย่างเดียวเหรอ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ หรือว่า ก็มีความร่วมมือหลากหลายนะครับในหลากหลาย sector เช่นเรื่อง health ก็อย่างที่ดังๆก็จะมีกรามีนดานอนนะครับที่ทำโยเกิร์ตขนาดเล็กที่ใส่วิตามินดีๆแล้วราคาถูกมากๆแล้วก็ ขายไปทั่ว บังกลาเทศนะครับก็ซึ่งซึ่งขณะเดียวกันก็สามารถทำให้คนจนในบังกลาเทศเนี่ยเข้าถึงโยเกิร์ตเข้าถึง อาหารที่มีคุณภาพโดยเฉพาะเด็กนะครับแต่ขณะเดียวกันการลงทุนลักษณะนี้ก็ทำให้บริษัทดานนซึ่งเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ด้าน Dairy Product ของของฝรั่งเศสเนี่ยเข้าถึง Insight เกี่ยวกับตลาดพวกนี้มากขึ้นจนสามารถ launch product ตัวเองที่ competitive ในตลาดที่สูงขึ้นมาได้ นะครับ ก็ หรืออย่างอย่างเรื่องโทรศัพท์นะครับก็กรามีน partner กับเทเลนอร์ก็คือก็คือ ดี แท็ก เราเนี่ยนะครับ ซึ่งกรามีนก็เป็น social enterprise ที่ทำเรื่อง finance คนจนอะไรตะกี้ที่เล่าให้ฟัง partner กับเทเลนอร์แล้วก็ สร้างสิ่งที่เรียกว่ากรามีนโฟนขึ้นมาครับซึ่งปัจจุบันก็มีผู้ใช้อยู่ ยี่สิบสี่ ล้าน เครื่องนะครับ ยี่สิบสี่ ล้านคนนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับหรือว่าความร่วมมือที่เริ่มเห็น อันนี้เริ่มจะสนุกขึ้นเรื่อยๆนะครับ <laughs> ก็ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่น่าสนใจมากครับของมูจินะครับมีใครชอบมูจิไหมครับมูจิก็เป็น ร้านขาย จากญี่ปุ่นนะครับก็เป็นพวกแฟชั่นเป็นพวก วัสดุต่างๆในบ้านนะครับก็มีมีโครงการจริงๆประเทศไทยก็ก็มีปัญหาคล้ายๆกันนะเขามูจิจับงานจับมือกับใจกล้าใจกล้าเป็นโครงการพัฒนาด้านสังคมของประเทศ ญี่ปุ่นใช่ไหม ทำโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ คือจริงๆไอ้หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ก็ one village one product ที่มาจากญี่ปุ่นใช่ไหมครับแล้วก็มันก็ success ไปทั่วโลกใช่ไหมครับซึ่งโจทย์ทั่วโลกมันก็เหมือนกันหมดเมื่อส่งเสริมไปสักพักก็คือว่าสินค้ามันเหมือนกันหมดเลยทุกอย่างทั่วประเทศแล้วมันก็ไม่ competitive อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ มูจิเขาก็ทำงานกับใจกล้านะครับที่ประเทศคาซัคสถานนะครับแล้วก็ สามารถที่จะ สร้าง ลายผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมานะครับโดยเอาพวกของ fabric ที่ หมายถึงว่าพวกของเนื้อผ้าอะไรต่างๆที่มันมีความเป็นชุมชนมากๆเนี่ยครับซึ่งปกติเขาก็จะมีแบบ เป็นเป็นผ้าเนื้อคล้ายๆเหมือนเหมือน เหมือน เหมือนขนสัตว์นะครับก็ซึ่งปกติเขาจะทำเป็นหมวกขนาดใหญ่หรือว่าเป็นแบบผ้าคลุมขนาดใหญ่ซึ่งมันขายแบบ commercial แบบใหญ่ๆไม่ได้อยู่แล้วเขาก็เอามาปรับดีไซน์ใหม่ให้กลายเป็นแบบที่ใส่นามบัตรอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขายช่วงเฉพาะคริสต์มาส นะครับแล้วก็ผลก็คือว่าทำให้ สามารถ ขายได้ในในสามร้อยกว่าล้านในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็หนึ่งร้อยหกสิบสามล้านทั่วโลกเนี่ยครับ ก็ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของมูจิก็ดีขึ้นมากนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันไอ้ความสามารถในการผลิตของชุมชนเนี่ยก็คือปีหนึ่งขายครั้งเดียวก็คือหมดแล้วครับเกลี้ยง นะครับก็ก็เป็นการทำเฉพาะเท่าที่สามารถทำได้ก็เป็น out process ซี เอส อาร์ ที่ที่มีประสิทธิภาพขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สร้าง product line ใหม่ นะครับ ก็แต่ก็เชื่อมกับ in process ในฝั่ง purchase นะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับก็จะมีตัวอย่างอย่าง Uniqlo นะครับ Uniqlo ก็สำหรับคนชอบแฟชั่นนะครับ ก็ Uniqlo ก็ partner กับ Grameen นะครับ ซึ่งก็เป็น เอ็น จี โอ นะครับ เป็น social enterprise นะครับทำ Uniqlo Grameen ก็คือไปร่วมทุนนะครับในการผลิต สินค้าและบริการจากประเทศบังกลาเทศนะครับ ไปพัฒนาชุมชนไปพัฒนาศักยภาพการผลิตอะไร แล้วก็ distribute ผ่านร้านของ Uniqlo ทั่วโลกนะครับ ก็โดยก็เข้าไปช่วยเรื่องดีไซน์เรื่องความสามารถในการผลิตต่างๆนะครับ ก็โดยเขาก็มีเป้าหมายว่าก็ จะ achieve หนึ่งล้าน unit ของเซลล์ภายใน สองพันสิบห้า นะครับ และอื่นๆนะครับก็ก็มีเป้าหมายทางธุรกิจชัดเจนด้วยนะครับ แล้วก็ อย่างล่าสุดก็เข้าใจว่าก็เนี่ยมีมีความร่วมมือคล้ายๆอย่างนี้กับ Adidas กับ Adidas ที่จะผลิตรองเท้า Adidas หนึ่ง หนึ่งยูโรออกมา ทั่วโลกเพื่อแก้ปัญหาเรื่อง อะไรนะก็บอกว่าคนจำนวนมากที่เดินแบบรองเท้าไม่ค่อยดี หรือว่าโดยเฉพาะในประเทศค่อนข้างไม่รายได้น้อยนะครับ ก็คือมันมีเรื่องเชื้อโรคเยอะ รองเท้าครับเพราะฉะนั้นการผลิตรองเท้าคุณภาพดีราคาถูกก็ไอ้นี้แต่ขณะเดียวกันก็คือมันก็จะทำให้ Adidas สามารถเข้าถึงตลาดใหม่ได้ที่แบบ unit sale มันอาจจะแบบเป็นร้อยล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นตัวอย่างต่างๆครับก็สรุปนะครับในช่วงครึ่งเอ่อครึ่งแรกเนี่ย ก็คือ เรื่อง Corporate Sustainability นะครับ ก็ที่เล่าไปทั้งหมดนะครับ มันก็สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องนี้ครับว่าถ้าอยากให้มันมี ประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้น มันก็ต้องมี strategic fit หรือว่ามันต้องโยงกับ core business สักอย่าง นะครับไม่ว่าจะจะทำจาก in process อยู่แล้ว หรือว่าทำ out process เนี่ยจะโยงกลับเข้าไปใน in process ยังไง ให้มากขึ้นนะครับ strategic fit ในที่นี้ก็อาจจะไม่ได้หมายถึงเฉพาะ operation ปัจจุบันเฉยๆ แต่ว่ามองเรื่องความต้องการในอนาคตของธุรกิจ เช่น ความต้องการของเรื่อง labor ความต้องการของเรื่องคุณภาพของ labor ความต้องการของเรื่องตลาดต่างๆ ที่อาจจะต้อง educate consumer หรืออะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ก็สามารถไปลงทุนในเรื่องพวกนั้นได้ผ่านกิจกรรม ซี เอส อาร์ หรือต่างๆ ซึ่งก็จะสามารถมาตอบนักลงทุนต่างๆ ได้ด้วยนะครับ แล้วก็สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือเรื่อง stakeholder engagement ก็อย่างตัวอย่างที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่ามันก็คือการไปทำงานกับ stakeholder ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับบริษัททางใดทางหนึ่งนะครับ ในการพัฒนาความสัมพันธ์ขึ้นมา แล้วก็ทำให้มันมีมีมีผลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือ impact ก็คือวัดผลได้จริง ๆ มีผลทางสังคมที่วัดผลได้ สามารถที่จะเอามาเขียนเป็น report ได้อย่างเป็นระบบนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น in process หรือ out process นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือทำยังไงให้มัน lead ไปสู่เรื่องของ inclusive กับ sustainable growth ของบริษัท ก็คือทำไงให้เรื่องพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยมันนำไปสู่ความสามารถในการแข่งขันที่สูงขึ้นของบริษัท product line ใหม่ๆ brand image ใหม่ๆ ที่ที่แข็งแรงขึ้นหรือป้องกันความเสี่ยงในอนาคตได้นะครับ ก็ ก็อันนี้ก็เป็นเป็นฐาน แนวคิดเกี่ยวกับเรื่อง ซี เอส อาร์ ที่มันก็ค่อยๆเข้ามาในเมืองไทยมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งผมก็เข้าใจว่าในเมืองไทยเนี่ยหลายๆท่านก็คงตามอ่านได้อยู่แล้วนะครับในเว็บ ซี เอส อาร์ ไอ หรือว่า นิตยสารต่างๆเนี่ยก็พยายามจะหาตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆของ หลายๆประเทศมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ ครึ่งเช้าก็คงเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ครึ่งครึ่งแรกคงแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ไม่ไม่ทราบว่าเบรกกี่นาทียังไงนะครับ
เบรกประมาณสิบห้านาทีนะคะ เชิญพักเบรกข้างนอก
ครับ โอเคครับ